ไม่ทราบว่าทุกคนเนี่ย เห็นตัวเราไหมอะ <laughs> เห็นตัวเราไหมเอ่ย เป็นไง ไอ้ยะ <laughs> เหลือแค่หน้า โอ้ my goodness มา เดี๋ยวเรากลับมาเป็นร่างปกติก่อนดีกว่า โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map นก Peace นั่นเอง เย้ <laughs> ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วนะว่าเป็นเกมของคนไทยแน่นอนนะ ชื่อขึ้นมาว่านก Peace อย่างนี้นั่นเองเนาะ ก็มาจากคนสร้างค่ายนกสตูดิโอนั่นเองเนาะ อืม ก็ซึ่งจะเป็นเกมแนว One Piece อีกเช่นเคยนั่นเองนะ ซึ่งมันเป็นแบบใหม่นั่นเองเนาะ เป็นของคนไทยนั่นเอง ซึ่งเขาก็ได้ทำการสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะที่ผ่านมา แล้วเขาก็ได้ทำการอัปเดตเกมวันนี้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาลองเล่นในส่วนของ map นี้ดูซิว่าทำไมคนเล่นเนี่ยถึงแบบว่าเยอะอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้คนเล่นเนี่ยอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย กว่าเลยนั่นเองเนาะ อืม โอเคสำหรับเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาบอกวิธีการเล่นก่อนละกัน ในโซนของอ่าคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็จะอยู่ใน safe zone ตรงนี้นะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ safe zone บอกด้วยว่าเราอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนั่นเอง อันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ อ่าเขาเรียกว่าเซิร์ฟแบบว่า Public Server นะ ก็จะมีผู้เล่นอื่นด้วยนั่นเอง อ่ะ โอเค ในส่วนของเกมเนี่ย ก็จะแบบว่ารองรับด้วยนะ รองรับคนที่เล่นบนมือถือนั่นเองเนาะ Mobile is support นั่นเอง ต่อไปเนาะ Fruits will be spawned in the map every thirty minutes เนาะ ก็คือผลไม้เนี่ยก็จะทำการ spawn รอบ map เนาะ บริเวณ map เนี่ยทุกแบบว่า อ่าเขาเรียกว่าแล้วแต่ map อะคือยังไงดี แล้วแต่เกาะละมั้ง เออ ถ้าจะให้พูดเนาะ ทุกๆ สามสิบ นาที แล้วก็จะแบบว่าหายไปใน สิบห้า นาทีนะ ถ้าไม่ยอมเก็บเนาะ อ่ะ ต่อไป max level cap เนาะ level สูงสุดก็คือ ห้าร้อย นั่นเอง แล้วก็การค่า อัพค่า stat เนี่ยก็จะ max อยู่ที่ ห้าร้อย นั่นเอง อืม แล้วก็ในส่วนของการควบคุม control ต่างๆ เนี่ย ก็อะไรแล้วเนี่ยคือการกด control ก็เท่ากับการวิ่งนั่นเองนะ นี่ กด control รอบเดียวนะ แล้วพอออกก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ โอเค อันนี้เรากด control แล้ว ต่อไปก็คือในส่วนของปุ่ม Q เท่ากับ dash นั่นเอง เดี๋ยวเราจะลองดูนะ นี่ อ่า นี่ก็จะเป็นการ dash นี่ประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็คือการกด space เท่ากับ เก็บโปะ นี่นี่อ่ามีเก็บโปะให้เรียบร้อย เป็นอย่างนี้ไหนดูดิกระโดดได้กี่ครั้งหนึ่ง โอ้ ต้องรอในส่วนของ cooldown ด้วยใช่ไหมเนี่ย โอเค ไหนดูสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกครั้ง โอเค แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็คือ B Amanet Haki ใช่ไหม ในส่วนของตรงนี้น่าจะต้องหาหรือเปล่า เราน่าจะยังใส่ไม่ได้นะ อ่า เราต้องหาในส่วนของฮาคิก่อนเนาะนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะพามาสำรวจก่อนละกัน อันนี้คือเกาะเริ่มต้นนะทุกคน เออ เกาะเริ่มต้นก็จะวุ่นวายอย่างนี้นิดนึง แล้วก็ใครที่อยากจะเขาเรียกว่ายังไงอะซื้อ private server ไหมใช่ไหม ต้องการที่จะเล่นคนเดียวอย่างเงี้ย ก็ราคาในการซื้อ private server อยู่ที่ สามร้อย Robux นั่นเองนะ อืม โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นเกมนี้ดูซิว่า อ่า เขาเรียกว่ายังไงดี ดูซิว่าเกมนี้เนี่ย มันจะสนุกยังไงวิธีการฟาร์มเป็นยังไงนั่นเองเนาะ อ่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคือผลนี้เนี่ย ผลล่องหนเนี่ยคือเราเพิ่งแบบว่ากำลังจะอ่านเลยทุกคน แล้วก็มันมา spawn อยู่ตรงเนี้ย อยู่ข้างหลังเราเลย เราก็เลยเก็บมานะ เออ ไหนๆก็แบบว่าเป็นผลล่องหนก็ใช้ใช้ไปเถอะนะทุกคน <laughs> โอเคมา กดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ จังหวะนี้ล่องหนแบบไม่มีใครเห็นไม่โดนตีแน่นอน มา อันนี้ก็จะเป็นการรับ quest ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบห้า <laughs> หาเราไม่เจอแล้วสินะ เออ โอเค มาเดี๋ยวเราจะรับ quest กัน ดูสิ เอามันออกก่อนใช่ไหม อ่า quest defeat ศูนย์ทับห้า bandit เจ็ดร้อย เอ็กซ์ พี มา เดี๋ยวเราจะต่อสู้กัน เอ้ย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  โอเค หนึ่งตัว โอ้ แบบว่าแย่งกันฟาร์มแบบวุ่นวายจัดๆโอเค เพื่อนนี้ไม่มีใครเห็นเรานะว่าเรากำลังแบบโจมตีไอ้ bandit อยู่เนี่ย <laughs> เพราะว่าเราย่องหนอยู่ไงทุกคน โอเค สามทับห้า เดี๋ยวดูสิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อึบอืมอืมโอเค ได้ต่อตัวเหรอ สิบห้า เอ็กซ์ พี กับเท่าไหร่นะ สิบห้า เอ็กซ์ พี กับหนึ่งร้อยเบรี อันนี้ก็เรา quest เรียบร้อย เลเวลสี่แล้ว ไปดูในส่วนของตรง inventory อ่า ยังไม่มีอะไรใช่ไหม แล้วก็ค่า stats ค่า stats ก็จะมีให้อัพอยู่ทั้งหมด สี่ เนาะ มีค่า strength sword Devil Fruit แล้วก็ค่าป้องกัน defense ตอนนี้มีอยู่ เก้า points อันนี้ก็ใส่จำนวนที่ต้องการอัพได้เลย แล้วก็ reset skill point ได้ตรงนี้ ต้องใช้ Robux หรอ อ๋อ ต้องใช้ Robux ในการ reset ต้องคิดดีๆนะว่าจะอัพในส่วนของค่าตรงไหนนะ อืม โอเค โอเค เราก็ฆ่า bandit ประมาณนี้ก่อนแล้วเราขอสำรวจ map สักนิดๆหน่อยๆละกัน ไอ้ตรงโซนนี้ใกล้ๆกับที่ซื้อเรือหรือเปล่า อ่ะ อ่า boat boat spawner ไหนดูซิ which type of boat do you want me to spawn มีเรืออยู่ด้วยกันสามแบบ แบบว่าเรือฟรี rowboat เนาะ sailboat ใช้ หนึ่งพัน เบลี แล้วก็ striker ก็ใช้เป็น game pass นั่นเอง ในส่วนของตรงราคาตอนนี้เนี่ยเขาขายคาตานะใช่ไหมคาตานะ seller ไหนดูซิราคาประมาณเท่าไหร่ สามพัน เบลีเลยเหรอ สามพัน เบลี อืม เก็บไว้ก่อนละกัน ตอนนี้เรามีอยู่แค่ แปดร้อย นะ อ่า แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ล่ะ Devil Fruit Seller อายะ ไหนดูซิ โอ๊ยโอ๊ยติดติด อ่า ค่าที่เราจะซื้อสองเขาเรียกว่าอะไร ซื้อ Devil Fruit เนาะ สุ่มผลปีศาจเนี่ย จะใช้เงิน หมื่นแสนสองแสนห้าหมื่นเบลี หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux นั่นเองนะ เรามีให้เลือกอยู่ในการสองวิธีคือ จะซื้อด้วยเบลีหรือว่าเทพทรูด้วยการเติม Robux นั่นเองนะ อืม อันนี้ก็อัตราการ rate เขาเรียกว่า rate ผลปีศาจเนี่ยก็จะแบบว่า common หกสิบเปอร์เซ็นต์ uncommon สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระดับ rare เนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ มี rate บอกด้วย โอเค อ้อ ลืมบอกไปเลยในส่วนของแถบตรงทางด้านซ้ายเนี่ยมันบอกอะไรบ้างใช่ไหม ก็สำหรับแถบแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหลอดเลือดนั่นเองนะทุกคน อ่ะเมื่อกี้โดนโจมตีหลอดเลือดมันก็จะลดนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของแถบที่สองเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของแถบเขาเรียกว่าแถบ อี เอ็กซ์ พี นะเดี๋ยวขอลองอันนี้หน่อย อึ๊บอึ๊บใช่ไหมอ่าใช่ อันนี้คือแถบในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ข้างล่างก็จะมี Inventory แล้วก็ค่า Stat แล้ว แล้วก็ข้างล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นค่าที่บอกเลเวลเราว่าเราเลเวลเท่าไหร่แล้วนั่นเอง โอเค แล้วเราจะดูซิว่ามีอะไรอีกไหม หรือว่าเราจะไปสำรวจเกาะกันดีนะ อืม เดี๋ยวขอดูหน่อย อ๋อ มีคนใช้ผลพระด้วยตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราขอดูตรงนี้ส่วนของตรงนี้สิ ตรงนี้เกาะแรกเนี่ยก็เหมือนจะฟาร์มได้ถึงกี่เวลเอ่ย สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเวลปะ ขอลองดูหน่อยนะ ตอนนี้เราเวลแค่สี่เองนะ โอเค มีเกาะให้สำรวจอยู่หลายเกาะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปสำรวจเกาะกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอทำการฟาร์มเกาะนะทุกคนให้ถึงสักประมาณเวลให้มันเยอะกว่านี้สักสิบก็ยังดีอ่ะเดี๋ยวขอทำการฟาร์มแป๊บนึงนะ โอ้โอเคทุกคนสักเวลแปดก็ <laughs> โอเค พอใจละพอพอพอไม่ไหวมอนถือว่าแบบว่าโจมตีเยอะอยู่พอสมควรเพราะเรายังไม่ได้อัพค่า stat อะไรเลยนั่นเองเนาะอ๋อแล้วก็อีกอย่างเลยเนี่ยก็คือถ้าเราฆ่าแล้วเพื่อนมาช่วยฆ่าเนี่ยเราก็ได้อยู่นะเออก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นั่นเองเนาะโอเคแต่เราจะไปสำรวจเกาะกันดีกว่านั่นเองนะอืมผลปีศาจน่าจะยังไม่อื้อโอเค ตกใจหมดเนี่ย ผล ผลเขาเรียกว่าผลซูเกะซูเกะหรือผลล่องหนเนี่ย เรามองไม่เห็นตัวเราด้วยนะจริงๆต้องหันมาอย่างเงี้ยถึงจะรู้ว่าตัวเราอยู่ไหนอะโอเค มาเดี๋ยวเราจะกด โอเค นี่คือเรือใช่ไหม ไหนดูซิ อ่ายะอายะเฉยๆเดี๋ยวเรา โอเค กลับมาหน้าปกติก่อน โอเคเลยขอลองดูซิว่ามีกี่เกาะนะในเกมตอนนี้ ปรับเป็นสูงสุด โอ้ Jesus แอบแหลกเลย อ่า แหลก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 ประมาณนี้ดีกว่าโอเค อ่า เกาะหนึ่ง เกาะหนึ่ง เกาะ อันนี้เกาะหนึ่งใช่ไหม อันนี้นับเกาะนี้ก่อนเนาะ เกาะหนึ่ง เกาะสอง เกาะสาม โอ้โห ต้องใช้เวลาแหลกสักครู่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเหรอ เจ็ด ถ้านับรวมก่อนนี้ก็เป็นแปด ประมาณ เจ็ดแปดเกาะนะ ไม่มั่นใจว่าข้างหลังมีอีกไหมนะ ถ้ามีก็แปลว่าเก้าเกาะนะทุกคน เออ ที่เกมตอนนี้เขายังมีเกาะอยู่ประมาณ แปดเก้าเกาะ เออ ขอบอกไปอย่างนี้ละกัน สำหรับเกม Nok Piece นั่นเองเนาะ Nok Piece นะทุกคนไอ้ยะ เป็นเกมที่แบบว่าดีจริงๆแจ่มแมว ไหนดูซิ อัพค่าอะไรดีวะ ยังไม่อยากอัพอะทุกคน อยากได้ในส่วนของผลปีศาจก่อนนั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของผลปีศาจเนี่ยก็เมื่อกี้เห็นมีคนใช้ผลพระและ เออ ก็อาจจะมีผลอื่นๆอีกที่แบบว่าเทพทรูอะไรอย่างนี้นั่นเองนะ โอเค สำหรับการรีวิว map Nok Piece ก็จะอุมีประมาณนี้เลยนั่นเอง แล้วก็เขาก็ทำการ rebooting server for update ไปที่เรียบร้อย ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านั้นละกันนะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะ